สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 484 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับพี่ๆเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมพี่ๆก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174 นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ090นะครับ325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับหลังจากดูแล้วชอบใจนะครับผมก็สามารถจดหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้คือหมายเลขที่25 ตรงด้านล่างนี้นะครับผมหลังจากที่จดหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้แล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นพระฉลองพุทธ25 ศตวรรษนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นชุดพิเศษกรรมการนะครับผม3องค์แบบนี้นะครับผมชุด3องค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม850 บาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ สำหรับนะครับผมพระฉลองพุทธ25 ศตวรรษนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญ3องค์เลยนะครับพี่ๆถ้าหากท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับผมจะได้รับพร้อมกันทั้งหมด3องค์เลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ พี่ๆสามารถนะครับผมทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมมีให้รับชมทุกรายการนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมาครับเป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับผม สำหรับนะครับผมพระฉลองพุทธ25 ศตวรรษนะครับผม ชุดกรรมการ3องค์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมแต่เป็นองค์ที่2นะครับ แบ่งปันให้พร้อมกันทั้งหมด3องค์เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ850 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมาครับผมเป็นองค์ที่3นะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่1นะครับ นี่นะครับผมองค์ที่3นะครับผมในชุดนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามากันได้นะครับผม ชุดนี้นะครับผมชุดกรรมการนะครับผมพระ25ศตวรรษนะครับพี่ๆชุด3องค์แบบนี้นะครับพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินเดิมๆนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม850 บาทนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลข2นะครับผมใน EP นี้นะครับรายการนี้จะเป็นนะครับผมพระผงของขวัญนะครับผมที่มาพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็นพระผงของขวัญนะครับหลวงพ่อสดรุ่นที่1นะครับเป็นเนื้อผงนะครับวัดปากน้ำนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมการ์ดที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับนี่นะครับ เจ้าของเดิมจะเก็บไว้แบบนี้เลยนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นพระผงของขวัญหมายเลขที่1หมายเลขที่2นะครับผมใน EP นี้นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา700 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่2ใน EP นี้แล้วนะครับนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมเป็นพระผงของขวัญรุ่นแรกนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่2แล้วนะครับพี่ๆ นี่นะครับถัดมาครับผมเป็นองค์ที่3นะครับผมในชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับเป็นปิดตาปุโตะนะครับผมเป็นยันดวงเล็กนะครับเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับ ก็สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่3นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับพระปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับ ยันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรเลยนะครับผม นี่นะครับ นิ้วมือคมชัดเลยนะครับพี่ๆนะครับผม ฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับ สวยงดงามครับสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่3นะครับถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมตัวทอนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับ พร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับผมพิมพ์ตัวทอใหญ่นะครับนี่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมนี่นะครับผมจะเป็นหมายเลขที่4ใน EP นี้นะครับผมหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับผมรายการนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพิมพ์ตัวทองนะครับหลังหนังสือนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่4ใน EP นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่4ใน EP นี้แล้วนะครับ ถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะเอาใบประกาศให้พี่ๆได้ดูกันก่อนนะครับถ้าหากท่านใดที่ชอบไปแล้วนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับผมนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมวัดสัตหีบนะครับพี่ๆเมื่อกี้ผมพูดหลวงพ่อฉุยไปต้องขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับจังหวัดชลบุรีนะครับผมเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับผมรายการที่43นะครับท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกรอบไม้แบบนี้เลยนะครับผมที่ผมได้มาจากเจ้าของเดิมแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นรูปเหรียญนะครับผม นี่นะครับอันนี้เอาให้ดูกันก่อนนะครับว่าถ้าชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกรอบที่ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับอันนี้เราก็มาดูที่เหรียญกันเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นหมายเลขที่5นะครับผมใน EP นี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับที่ได้รับรางวัลมานะครับผมนี่นะครับอยู่ในกล่องเก็บไว้แบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่5ใน EP นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆในราคานะครับผม 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่5นะครับ นี่นะครับ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่ออีองค์นี้นะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าชอบใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่ออีนะครับผมพระอุปัชฌาย์อีนะครับ เป็นเหรียญนะครับผมปีพศนะครับ2473นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ 5 แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมาครับเป็นปิดตายันยุ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหรือเปล่านะครับ อยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่6นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคา350 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตายันยุ่งนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเลี่ยมนาคหรือเปล่านะครับผมแต่ผมได้มาสภาพพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในกระเช้าแบบนี้เลยนะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หมายเลข6แล้วนะครับผม ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่7แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่รายการหมายเลขที่7องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับ ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับนะครับผมเหรียญหลวงปู่ไข่องค์นี้นะครับผมปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมรายการที่7นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่7ใน EP นี้แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เหรียญปูดูนะครับพี่ๆ450นะครับเหรียญนี้นะครับปูดูวัดสาแกนะครับ หรือว่าเหรียญเปิดโลกนั่นเองนะครับผมหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับ หลวงปู่ดูวัดสาแกปลุกเสกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่8แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม ปี32นะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญปิดตาพังพการนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญปิดตาพังพการนะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อรมดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม เหรียญนะครับปิดตาพังพกานะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขที่9แล้วนะครับพี่ๆ EP นี้นะครับผม เหรียญปิดตาพังพการนะครับหมายเลขที่9นะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่10นะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับผมที่ได้รับรางวัลนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปี10นะครับผมนี่นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูที่องค์พระกันก่อนนะครับแล้วก็จะนำใบประกาศออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกปี10นะครับพี่ๆราคาแบ่งปัน800 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญทองแดงนะครับผมรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าชอบใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมนี่นะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม กรุงธนบุรีนะครับปี 2510 นะครับหลังยันตรีนะครับผมอายุครบ 80 ปีนะครับ เหรียญพระครูวิริยกิตินะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 10 นะครับ800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมนะครับผมใบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรุ่นแรกปี 2510 นะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผมราคาแบ่งปัน 800 บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ 11 นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญดวงดีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่นะครับ เป็นหน้ากากทองนะครับผมเป็นหน้ากากทอง ฝาบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่ 11 นี้นะครับผม รายการนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับเหรียญเป็นน่าจะเป็นเนื้อโลนวะโลหะนะครับพี่ๆหน้ากากทองฝาบาทนะครับ ราคาแบ่งปัน 500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับเป็นรุ่นดวงดีนะครับพี่ๆนี่นะครับปี 67 นะครับผม ดวงดีนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ นี่นะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับต่อโค้ดหมายเลขนะครับ635นะครับพี่ๆปี 2567 นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพญานาค7เศียรแบบนี้เลยนะครับผม เหรียญนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมบารมีสิริจันโทนะครับ หมายเลขที่ 11 นี้นะครับผม500 บาทนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลนะครับผม79นะครับหลวงปู่ศิลาเหมือนกันนะครับผมรุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เหรียญนี้น่าจะเป็นเนื้อชนวนมวลสารนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขที่ 12 นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเหมือนกันนะครับผม 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ศิลารายการที่ 12 องค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลนะครับ79นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 12 แล้วนะครับผมเนี่ยนะครับต่อโค้ดหมายเลขด้วยนะครับ283นะครับรุ่นพันพันล้านนะครับถวายซื้อที่ดินนะครับปีพ.ศ. 2566 นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ผิวเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่เนี่ยนะครับ เหรียญสวยมากนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับถัดมาครับหมายเลขที่13ครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมขออนุญาตนะครับ วันนี้ผมปิดฝานะครับผมกลับด้านนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับเป็นรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะครับปี64นะครับพี่ๆพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่13องค์นี้นะครับราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมหมายเลขที่13องค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ท่านใดนะครับผมอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆ LINE แอดนะครับผม174นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ090นะครับ325 1096นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนี้นะครับต่อโค้ดหมายเลข449นะครับผมรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่14นะครับอันนี้เป็นปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่14นะครับปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเป็นเชือกพันรอบแบบนี้นะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ450 บาทเท่านั้นนะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นขุนแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับขุนแผนพงพายกุมารนะครับผมหลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยครับ450 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับพระขุนแผนนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆลองดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมนี่นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมเป็นหลวงปู่ทิมนะครับปลุกเสกนะครับน่าจะเป็นปี17นะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับขุนแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมปี17นะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม450นะครับถัดมาครับผมเป็นปิดตานะครับผมอันนี้เป็นปิดตานะครับหลวงพ่อแดงนะครับผมพระครูยานวิลาสนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตายานวิลาสนะครับหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระครูยานวิลาสนะครับผมด้านหลังนะครับนี่นะครับ เป็นประทับลงไปในผิวขององค์พระปิดตาเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับหมายเลขที่16นะครับ ถัดมาครับผมเป็นตะกรุดนะครับผมตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับตะกรุดมหารุดนะครับผม108นะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยม3ห่วงไว้แบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมตะกรุดมหารุดดอกนี้นะครับผมหมายเลขที่17นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสำหรับตะกรุดมหารุดนะครับผม108นะครับพี่ๆนี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม 550 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมนี่นะครับอันนี้ผมก็จะลงกล้องไว้ให้ดูนะครับผมว่า ผิวเป็นยังไงนะครับผมท่านใดสนใจองค์ไหนก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่18นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับผมรุ่นแรกนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นหมายเลขที่18นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ปี2507นะครับผมพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผม นี่นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับผมศิษย์ทอสร้างถวายเมื่อปีพ.ศ. 2507นะครับผม นี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่18นะครับพี่ๆถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมถัดมาครับผมเป็นปิดตาปู่โตนะครับผมหลังยันดวงเล็กนะครับองค์นี้450 บาทนะครับผม ปิดตาหลวงปู่โตนะครับผมยันดวงเล็กหมายเลขที่19นี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่19ใน EP นี้แล้วนะครับ นี่นะครับผิวสวยงดงามครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่20นะครับผมรายการนี้เป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับพี่ๆเนื้อก้นครกนะครับผมรายการนี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทนะครับสำหรับปิดตานะครับผมพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับเนื้อก้นครกหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับอักขระอักษรชัดเจนนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับ550 บาทนะครับหมายเลขที่20นะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่21นะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆหลวงพ่อคูณนะครับปี2517นะครับผมนี่นะครับเนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยม3ห่วงแบบนี้นะครับองค์นี้450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมปี2517นะครับรุ่นพิเศษนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามครับพี่ๆนี่นะครับดูผิวเหรียญกันชัดๆเลยนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับเป็นวัดสระแก้วนะครับพี่ๆออกที่วัดสระแก้วนะครับ รุ่นพิเศษปีพ.ศ. 2517นะครับผม นี่นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าได้สนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมถัดมานะครับเป็น เสือนะครับคุณพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผม รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา450 บาทนะครับ นี่นะครับ สำหรับเสือนะครับผมหมายเลขที่ 22 นี้นะครับผม 450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ 22 แล้วนะครับ เสือหลวงพ่อวงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับ พระปฏิมากรมงคลบพิตรนะครับศรีอยุธยานะครับ450นะครับผมเหรียญนี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปฏิมากรนะครับผมมงคลบพิตรนะครับศรีอยุธยานะครับผมหมายเลขที่ 23 นี้นะครับ นี่นะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับพี่สำหรับรายการหมายเลขที่ 23 องค์นี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผมปีพศนะครับ2509นะครับ นี่นะครับ วัดโสธรวรารามนะครับผมวรวิหารนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับผม400 บาทนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อโสธรนะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม หมายเลขที่ 24 แล้วนะครับผมนี่นะครับวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับปีพศ 2509 นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 25 แล้วนะครับ รายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับฝังตะกรุด9ดอกรอบองค์พระนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ 25 นะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ พระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้1นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับฝังตะกรุด9ดอกรอบองค์พระนะครับผม นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่มีเส้นเกษานะครับอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ 25 ใน EP นี้แล้วนะครับผม สำหรับนะครับผม พระปิดตานะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174 นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆนะครับพี่ๆเพียงดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมสนใจว่าที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับพี่ๆผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจอย่างไรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดนะครับพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ